หนุ่มใหญ่ใจดีนะครับที่ทีมข่าวของเรานัดเจอในร้านเก๋ๆที่ชื่อว่า Brown Sugar ของเขาเองก็คือพี่แป๊ะพัทริกนะครับมีสายญาติ Production Designer ของภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาครับผลงานของพี่แป๊ะนะฮะยาวเป็นหางว่าวเลยครับทั้งหนังต่างประเทศระดับฮอลลีวูดและหนังไทยครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของหม่อมน้อยเท่านั้น ซึ่งนับรวมๆกันก็เกือบ สามสิบ ปีนะครับที่พี่แป๊ะเนี่ยได้ร่วมงานกับหม่อมน้อย ตั้งแต่สมัยทำละครเวทีด้วยกันเลยครับด้วยความที่มองตากันก็รู้ใจนะครับ การกลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่ง ในภาพยนตร์ซีซีรีส์ศรีอโยธยาครับ เลยสามารถข้ามขั้นตอน Mood and Tone ได้ แล้วลงรายละเอียดในการลงมือทำได้เลยครับ
พี่แป๊ะก็ตั้งใจสุด สุดที่สุดทำงานหนักอยู่ เพราะว่าต้องศึกษาเยอะพี่แป๊ะแกมีระบบในการทำงานของแก คืออย่าลืมว่าแกทำหนัง แกทำหนังฮอลลีวูดมาก่อน ก็ใช้ระบบฮอลลีวูดมา มาทำเรื่องนี้ใช่ไหมมันก็มันก็แกก็ตั้งใจทุกงานไป แต่งานนี้ อาจจะพูดได้ว่าหนักที่สุด
Mood tone พี่น้อยเขาจริงๆไม่เปลี่ยนนะตีโจทย์ออกเลยว่ามันควรจะเป็นยังไง แล้วก็ ความเนียบความอะไรนี่ มาก่อน เรามี concept ในการที่จะสร้างหนังออกมาเป็น เขาเรียกว่า เป็น symbolic เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาแปลว่า symbolic ที่เราจะแสดงออกไปให้ประชาชนรู้เนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนอย่างไร เตรียมงานกันมาตั้งแต่ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสี่เดือนนะเราให้ความละเอียดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ทางพี่หม่อมเขาก็ไป research มาจาก หลายๆ นักวิชาการว่าไอ้สมัยนี้จะมาทำเกี่ยวกับพระราชพิธีต่างๆ พระราชประวัติอะไรต่างๆเนี่ยมันต้อง มันต้องเป็นประวัติศาสตร์ที่มันทันสมัย สิ่งสำคัญที่เน้นอย่าทำอะไรให้เหมือนกับละครโทรทัศน์ ผมถือว่า production ของหม่อมเนี่ย กับทีมหนังฝรั่งที่ผมเคยทำมา ผมทำหนังฝรั่งมาตั้งสามสิบกว่าปีเหมือนกัน ก็ไม่ไม่ต่างกันเลยครับ ผมขอชม
โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีทั้งการถ่ายทำในสถานที่จริง สถานที่จำลองนะครับแล้วก็ฉากที่สร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งในส่วนของฉากกำแพงเมืองประตูชัยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะก็เป็นฝีมือของพี่แป๊ะนั่นแหละครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ยังคงต้องใช้ถ่ายทำฉากสำคัญสำคัญอีกหลายฉาก ใน True Insight Weekend Special นะครับหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะครับจะพาเราไปดูความยิ่งใหญ่นะครับของกำแพงเมืองประตูชัยแบบ Exclusive นะครับยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ